สถาบันวิจัยวิศวกรรมยานยนต์จีน เผยแพร่ผลการทดสอบรถยนต์พลังงานใหม่
在气温零下
ระบุว่า
至二十五度之间，
รถยนต์พลังงานใหม่ของจีนกว่า
专家还同时
ยี่สิบ รุ่นผ่านการทดสอบในสภาพอากาศหนาวจัด
汽车制造商和经销商开发采暖等
ในเมืองเฮยเหอ มณฑลเฮยหลงเจียง
共节能工作的严格。
โดยสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพอุณหภูมิ ลบสิบห้า ถึง ลบยี่สิบห้า องศาเซลเซียส การทดสอบครั้งนี้เป็นการทดสอบความปลอดภัยในสภาพถนนที่เต็มไปด้วยหิมะ ความทนทาน ประสิทธิภาพการชาร์จ และการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ผลการทดสอบพบว่ารถยนต์พลังงานใหม่ขับเคลื่อนได้ดี แต่อุณหภูมิที่ลดต่ำกว่า ลบยี่สิบ องศา ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำความร้อนของเครื่องปรับอากาศ ซึ่งต้องนำมาปรับปรุงต่อไป
我们的实验数据表明，
รองผู้จัดการทั่วไปของบริษัท New Energy Technology จำกัดบอกว่า
续航测试通过率超八成，
รถยนต์พลังงานใหม่กว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
充电测试通过率达六成，
ผ่านการทดสอบความทนทาน
表现相对较好。
และกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านการทดสอบการชาร์จ
总体而言，对比过往的测试数据，
ซึ่งได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
新能源汽车。
驶向平全路
สำหรับผู้พัฒนารถยนต์พลังงานใหม่ การทดสอบตามมาตรฐานช่วยยกระดับคุณภาพของการพัฒนารถยนต์พลังงานใหม่
驾驶视线几乎完全遮挡，就像是在正在进行国内
我们所有的新能源车型
ผู้บริหารบริษัทรถยนต์พลังงานใหม่บอกว่า
都会进行高寒环境的一个标定，
รถยนต์พลังงานใหม่ทุกรุ่นถูกนำมาเข้าร่วมทดสอบครั้งนี้
针对我们低温环境下的一个续航衰减，
โดยบริษัทพัฒนารถยนต์พลังงานใหม่ให้มีความทนทานมากขึ้น
我们持续进行优化，相比上一代车型提升了百分之十以上。
ในสภาพอุณหภูมิต่ำ และมีประสิทธิภาพดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน
精心设计了涵盖雪天安全。